งานแห่งปียิ่งใหญ่ที่สุดในแวดวงวิศวกรรม งานวิศวกรรมแห่งชาติ 2567 หรือ International Engineering Expo 2024 เตรียมเปิดเวทีเชื่อมผู้ซื้อผู้ขายเทคโนโลยีวิศวกรรมให้มาพบกัน ต่อยอด Business Matching คาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท แถมภายในงานยังได้พบกับสัมมนาวิชาการที่มีมากถึง 72 หัวข้อ บูธจัดแสดงเทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านวิศวกรรมแห่งอนาคต โดยงานนี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับผมก็งานวิศวกรรมแห่งชาติครับเราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 31 แล้วนะครับก็เป็นเวทีที่ให้วิศวกรนะครับมาร่วมกันนะครับ ถ่ายทอดความรู้กันนะครับรับรู้ประสบการณ์ใหม่ๆรับรู้เรื่องนวัตกรรมใหม่ๆนะครับก็เชิญชวนวิศวกรรมทุกท่านครับมาร่วมงานกิจกรรมในวันที่ 24 25 และ 26 กรกฎาคมนี้นะครับทุกครั้งที่เราจัดมาเราก็จะเป็นเรื่องนวัตกรรมอัปเดตเรื่องงานต่างๆนะครับเรามีงานใหม่ๆขึ้นมาในประเทศไทยเราก็พยายามจะถ่ายทอดให้วิศวกรของเรารับทราบนะครับรวมถึงนะครับเรามีกิจกรรมอื่นๆนะครับเพื่อ ช่วยเหลือสังคมเช่นการให้คำปรึกษากับประชาชนโดยทั่วไปนะครับรวมถึงมีการจัดแสดงเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะครับซึ่งนอกจากวิศวกรสามารถเข้ามาร่วมฟังได้ประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจครับในเรื่องว่าการอัปเดตเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมไปแล้วถึงไหนก็ยังสามารถมาร่วมงานได้นะครับ เทรนด์ megatrend ของโลกนี้ก็คือการพัฒนาเรื่องความยั่งยืนนะครับความยั่งยืน ในโลกปัจจุบันก็คือการประหยัดนะครับการลดการปล่อยคาร์บอนนะครับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมอันนี้เป็นหลักใหญ่ของวิศวกรในปัจจุบันครับ
ก็ต้องบอกว่าใน ฐานะที่เป็น NCC เนี่ยเรามีความรู้ นะครับในเรื่องของการจัดการแสดงสินค้าแล้วก็ประชุมสัมมนาเนี่ยเราถือว่าเป็นความถนัดนะครับพอมาร่วมมือกับทางวสทเนี่ยต้องบอกว่าเราก็สามารถต่อยอดนะครับขยายผลให้มี Exhibitor เนี่ยมาร่วมงานในจำนวนที่มากขึ้นนะครับแล้วเราก็มีพันธมิตรที่เป็น Exhibitor เป็น Visitor เนี่ยจากงานต่างๆที่มองว่างานวิศวกรรมเนี่ยจะเป็นประโยชน์เนี่ยมาร่วมงานอีกจำนวนมากนะครับซึ่งในงานนี้อย่างที่ ประธานบอกกันนะครับบอกว่าเราจะมีทั้งส่วนที่เป็นองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมจะมีเสวนากว่า 72 หัวข้อนะครับที่จะพูดถึงกันแล้วก็มีการแข่งขันในเรื่อง robot นะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับที่ทำ business matching ด้วยที่จะให้ คนที่มาร่วมงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกอบการวิศวกรนะครับแล้วก็คนเนี่ยเข้ามาสามารถอาจจะ ประสานนะครับแล้วก็ต่อยอดในเชิงธุรกิจสามารถปิดดีลธุรกิจหา solution ของตัวเองได้ในงานนี้เลยครับก็อันนี้ก็มีต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวัน ญี่ปุ่นเยอรมันนะครับก็จะมีมาแสดงในงานด้วยแล้วก็จะมี ในบริษัทต่างๆนะครับที่อยากจะหา solution เนี่ยอาจจะมาเจอเนื้อคู่ในงานนี้ครับ Business Matching คงเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เราสามารถสร้างงานได้จากงานนี้ครับก็ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าจะมีคนมาร่วมงานเนี่ยกว่า 30,000 คนนะครับแล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าในถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยเราสามารถสร้างธุรกิจที่สามารถเกิดจากงานนี้ได้กว่าพันล้านบาทนะครับ
ครับผมเราแนวโน้มเราก็อย่างที่ได้คุยกับทาง NC เราพยายามจะจัดงานให้เป็นรูปแบบของ international มากขึ้น ก็คือดึงต่างชาติเข้ามานะครับ เนื่องจากประเทศไทยยังมีศักยภาพครับทั้งในเรื่องการเจริญเติบโตของประเทศ ความสามารถของวิศวกรไทยเองนะครับ ซึ่งเราก็เป็นแหล่งที่เราจะลงทุนต่างชาติลงทุนรวมถึง ดึงความรู้ความสามารถเราไปลงทุนในประเทศข้างเคียงได้ครับ ก็เชิญชวนวิศวกรทุกท่านนะครับ ท่านผู้สนใจนะครับ งานวิศวกรรมแห่งชาตินะครับ เราจัดขึ้นในวันที่ 24 25 และ 26 กรกฎาคมนะครับ เดือนนี้นะครับ อีกไม่เกิน 2 อาทิตย์หลังจากนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ท่านวิศวกรกรุณานะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เพื่อเราจัดเตรียมพื้นที่นะครับ แล้วก็เราจะได้จัดเตรียมห้องประชุมห้องสัมมนาต่างๆ ให้เพียงพอต่อการ ขอรับฟังของวิศวกรทุกท่านนะครับ